ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกคนสำหรับวันนี้ว่าต้องอย่างมากมายดอกนะฮะมื้อนี้ผมคืออยากแกงหน่อไม้ส้มครับผมนะหน่อไม้ส้มใส่ไก่แซ่บๆไก่บ้าน เอา มอไม่ เอา ผมมักใส่อัน น้ำมันจากหน่อยนะพี่น้องเพราะว่าเอามา โอ้โอ้ โอ้ โอ้ แกงดินใส่ เอา เอา เลยแล้ว ต้องเอาไก่ลงไปคั่วมัน เอา เฮ็ดกินง่ายๆเด้อพี่น้อง อย่าไปเฮ็ดกินยากแนวอยู่แนวกินน่ะนะ เอา ปลาแดกของแท้มันสิเป็นตอนตัว <laughs> น้ำมันสิเป็นยาง เดี๋ยวรอให้ไก่เขามันสุกครับผม เขาใส่น้ำปลาแดกไปแล้วนะคะจะเฝ้าปรุงเด้อเดี๋ยวให้น้ำปลาแดกมันอย่างมันหอมปิดฝาหม้อครับผม เอา ปิดฝาหม้อ นะพี่น้องนะฮะหลังจากที่เราต้มมาสักระยะครับผมเปิดฝาหม้อก่อน โอ้ นะวันนี้เขามาปรุงครับผม เมื่อกี้เขาใส่อัน ปลาแดกไปแล้วเนาะ เอาวันนี้ใส่แป้ง เอาแป้งลงไป เอาแป้งหน่อยนึงเกลืออย่าไปใส่หลายเด้อ เกลืออย่าใส่หลายเพราะว่าไอ้หน่อไม้ส้มมันก็มีเกลืออยู่นะเอาเกลือใส่ประมาณ นี้พอเอา บัดนี้เขาสิมา เอาบักพริกนะฮะนี่ บักพริกสวนเขา โรยลงไปครับผมอันนี้เป็นหน่อไม้ส้มหน่อไม้ไร่นะฮะเฮ็ดเองเด้อพี่น้องนะฮะดองเอง หน่อไม้ส้มหน่อไม้ไร่อุ้ยขาวงามดีพี่น้องเอ้ยมึงดู หน่อไม้ส้มหน่อไม้ไร่นะหน้าเพิ่นเฮ็ดเอง หน้าเพิ่นเฮ็ดหน้าเพิ่นคั่นหน้าเพิ่นหาเอง บอกได้คำเดียวเลยนะดองธรรมชาติ เอาหน่อไม้ส้มเฮ็ดวังประมาณเดือนนึงมั้ง เอา พอบ่ ผมมักกินหน่อไม้ส้มนะผมเอา หน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองเอามาโคเลบัดเนี่ย โคเลให้หน่อไม้ส้มไปอยู่ข้างล่าง หลังจากที่ต้มมาสักระยะนึงครับผมนะฮะหน่อไม้ส้มก็สุกเรียบร้อยมา บัดนี้ขั้นตอนสุดท้ายแล้วล่ะ มันเฮ็ดกินง่ายๆเด้อพี่น้องแกงหน่อไม้ส้มเนี่ยนะ เอา โอ้ เอาผักอีตู ผักอีตูหรือใบแมงลักครับผมนะใส่ลงไป เพิ่มความหอม แกงเที่ยงๆแซ่บๆน้ำแบบอ้อจ้อแบบนี้แหละ โอ้พี่น้องมาครับผม เรียบร้อยเรียบร้อยแกงหน่อไม้ส้มมื้อนี้โอ้ย พี่น้องเอ้ย น้ำแดงจึงครึ่งบาดเนี่ย เอาใส่ก่อน เอา เห็ดแบบอ้อจ้อ เอา หม้อบักเง่ ข้าวเหนียวเขานะฮะกข6ครับผม เดี๋ยวพี่น้องจะถามมันพี่จ้านกินข้าวเหนียวอีหยังฮะนะกข6ซื้อมันนะ โอ้ ฮ้อนฮ้อน เฮ็ดแล้วแล้วก็กินรวดพี่น้องมันก็เลยฮ้อน ตับไก่ตับไก่ โอ้ อันนี้กลิ่นมัน หน่อไม้ส้มสดๆนะ ไก่มาเป็นน่องอ่ะ